สวัสดีครับ sensei chailand ครับผม ก็ทุกคนชอบกินทุเรียนไหมครับ 11 ปีก่อนนะครับ ก็ตอนแรกนะครับผมกินลองชิมทุเรียนนะครับผมก็เพื่อนคนไทยนะครับก็ให้ทุเรียนผมนะฮะแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะครับหนึ่งคืนนะครับ ก็ตอนเช้าอ่ะลุกขึ้นนะครับ อุ้ยเหม็นอะไรวะ <laughs> เหม็นทุเรียนนะครับผมก็เปิดตู้เย็นแล้วก็ออกมา วางบนโต๊ะทุเรียนนะครับ ก็โอ้ยเหม็นมากนะครับผมก็เพื่อนคนไทยบอกว่าทำไมใส่ตู้เย็นนะครับ ใช่ก็มันหายไม่ไหวไม่ได้นะครับ แล้วก็เวลากินทุเรียนครับรู้สึกอิ่มมากใช่ไหมครับใช่อันเนี้ยมันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นแก๊สใช่ไหมครับผมใช่ ก็เลยนะครับก็กินทุเรียนกับเหล้าครับไม่ได้นะครับ แต่ว่าคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ไม่ก็รู้เท่านั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับก็เวลาให้ทุเรียนคนญี่ปุ่นนะครับผมก็ระวังระวังนะครับ ก็ทุกคนชอบทุเรียนไหมครับเฮ้ยคิดถึงทุเรียนนะ <laughs> สวัสดีครับ